HORORIGIN เพราะทุกเรือนมีเรื่องเล่า EP ที่ 1 ประวัติศาสตร์ Royal Oak Jumbo Audemars Piguet Royal Oak Jumbo เป็นหนึ่งในนาฬิกาที่โดดเด่นและมีอิทธิพลมากที่สุดในประวัติศาสตร์การผลิตนาฬิกา โดยมีเรื่องราวที่น่าสนใจตั้งแต่จุดเริ่มต้นอันท้าทาย จนถึงสถานะเป็นไอคอนในปัจจุบัน จุดเริ่มต้นและแรงบันดาลใจ ทศวรรษ 1970 วิกฤตการณ์ควอตซ์และแนวคิดที่ท้าทาย ในช่วงต้นทศวรรษ 1970 อุตสาหกรรมนาฬิกากำลังเผชิญกับวิกฤตการณ์ควอตซ์หรือ Quartz Crisis ซึ่งทำให้นาฬิกาจักรกลแบบดั้งเดิมถูกคุกคามอย่างรุนแรง Audemars Piguet ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ผลิตนาฬิกาชั้นสูงของสวิตเซอร์แลนด์ ต้องการสร้างสรรค์นาฬิกาที่จะพลิกโฉมวงการ และดึงดูดลูกค้าใหม่ เจอรัลเจนตาผู้มาพลิกเกม ในปี 1970 จอร์จโกเลมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการนำ Audemars Piguet ผ่านยุค Quartz Crisis ได้มอบหมายภารกิจสำคัญนี้ให้กับเจอรัลเจนตา นักออกแบบนาฬิกาชื่อดังผู้มีวิสัยทัศน์ เขาได้รับแรงบันดาลใจจากหมวกดำน้ำแบบโบราณที่มีสกรูยึด จึงนำแนวคิดนี้มาใช้ในการออกแบบตัวเรือน และขอบหน้าปัดของ Royal Oak ที่มีลักษณะแปดเหลี่ยมอันเป็นเอกลักษณ์ และยึดด้วยสกรูหกเหลี่ยมที่มองเห็นได้ 8 ตัว ซึ่งถือเป็นการออกแบบที่แปลกใหม่และกล้าหาญอย่างมากในยุคนั้น จัมโบ้กับขนาดที่แหวกแนว Royal Oak Ref 5402 ST เปิดตัวในปี 1972 ที่งาน Basel Fair ปัจจุบันคือ Watches and Wonders ด้วยขนาดตัวเรือน 39 มิลลิเมตร ซึ่งในยุคนั้นถือว่าใหญ่มากสำหรับนาฬิกาสำหรับผู้ชาย ในยุค 70 นาฬิกาผู้ชายทั่วไปมีขนาดประมาณ 33-36 มิลลิเมตร ทำให้ได้รับฉายาว่าจัมโบ้ทันที และกลายเป็นชื่อที่ใช้เรียกขานกันมาจนถึงปัจจุบัน Stainless Steel ในราคาเท่าทอง สิ่งที่สร้างความตกตะลึงให้กับวงการอีกอย่างคือ Royal Oak เป็นนาฬิกาสปอร์ตหรูที่ทำจาก Stainless Steel แต่กลับมีราคาเทียบเท่ากับนาฬิกาทองคำในสมัยนั้น ซึ่งเป็นแนวคิดที่ไม่เคยมีมาก่อนทำให้เกิดการถกเถียงและวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางในตอนแรก กลไกอันบางเฉียบ Royal Oak Jumbo ใช้กลไกไขลานอัตโนมัติ Caliber 2121 ที่มีความบางเพียง 3.05 มิลลิเมตร ซึ่งถือเป็นหนึ่งในกลไกที่บางที่สุดในโลกในขณะนั้น กลไกนี้พัฒนาร่วมกับ Jaeger-LeCoultre และได้รับการยอมรับในด้านความแม่นยำและความทนทาน Royal Oak 5402 มากับตัวเรือนแบบ monocoque ฝาหลังทึบ หน้าปัดลาย Petit Tapestry และสายนาฬิกา 344 การยอมรับและวิวัฒนาการ ทศวรรษ 1970 ถึง 2000 จากเสียงวิจารณ์สู่ความสำเร็จ แม้จะเริ่มต้นด้วยเสียงวิจารณ์ แต่ด้วยการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์ คุณภาพการผลิตที่ยอดเยี่ยม และการวางตำแหน่งทางการตลาดที่เป็นนวัตกรรม Royal Oak Jumbo ก็เริ่มได้รับการยอมรับจากนักสะสม และผู้ที่ชื่นชอบนาฬิกาอย่างรวดเร็ว ในปี 1973 มียอดขายกว่า 1,000 เรือน และ Audemars Piguet ได้ขยายการผลิต A Series เป็น 2,000 เรือน การขยายคอลเลกชัน ด้วยความสำเร็จของ Royal Oak Jumbo Audemars Piguet ได้เริ่มขยายคอลเลกชัน Royal Oak ในช่วงปลายทศวรรษ 1970 ด้วยการนำเสนอ Royal Oak ขนาดเล็กสำหรับสุภาพสตรี และในปี 1977 ได้เปิดตัว Royal Oak 4100 ขนาด 35 มิลลิเมตรสำหรับผู้ชาย วัสดุที่หลากหลาย นอกจากสแตนเลสสตีลแล้ว Royal Oak Jumbo ยังถูกผลิตในวัสดุมีค่าอื่น ๆ เช่น ทองคำขาว Ref 5402 BC และทองคำเหลือง Ref 5402 BA และ Two Tone Ref 5402 SA เพื่อตอกย้ำภาพลักษณ์ของนาฬิกาสปอร์ตหรู ครบรอบ 20 ปี ในปี 1992 Audemars Piguet ได้เฉลิมฉลองครบรอบ 20 ปีของ Royal Oak ด้วยการเปิดตัว Royal Oak Jubilee 14802 ซึ่งเป็นจัมโบ้รุ่นที่ 2 ในประวัติศาสตร์ ซึ่งยังคงรักษากลไก caliber 2121 และขนาด 39 มิลลิเมตรไว้ แต่ 14802 มีความแตกต่างจากรุ่น 5402 ด้วยตัวเรือนแบบ 3 ส่วน ทำให้มีฝาหลังแบบใส ที่เผยให้เห็นโรเตอร์พิเศษที่สร้างขึ้นเพื่อวาระครบรอบโดยเฉพาะ มาพร้อมกับบานพับแบบใหม่ สายนาฬิกา 944 เข้ามาแทนที่สายนาฬิกา 344 ของรุ่น 5402 นอกจากนี้รุ่น steel บางรุ่นยังมีหน้าปัดสีชมพูแซลมอน และสี Tuscany Blue ที่มาในวัสดุที่พิเศษอย่างแพลตินัมที่มีจำนวนจำกัดเพียง 20 เรือนทั่วโลก จัมโบ้ที่เงียบหาย ในปี 1996 นาฬิกา Royal Oak 15002 ได้ประกาศถึงบทที่ 3 ในประวัติศาสตร์ของ Royal Oak Jumbo ต่อจากรุ่น 5402 และรุ่นฉลองครบรอบ 14802 แผนการที่จะเปิดตัว Royal Oak ขนาด 39 มิลลิเมตร Extra Thin เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ปี 1991 แต่ถูกระงับไว้เพื่อให้ความสำคัญกับ Royal Oak Jubilee 14802 Royal Oak 15002 จึงไม่ได้ถูกเปิดตัวจนกระทั่งปี 1996 ซึ่งเป็นช่วงที่นาฬิกา 1,000 เรือนในรุ่น Limited Edition ฉลองครบรอบส่วนใหญ่ถูกขายไปแล้ว รุ่น 15002 สานต่อความดั้งเดิมจาก Royal Oak 5402 เกือบทั้งหมด ทั้งตัวเรือนแบบ monocoque ฝาหลังทึบ หน้าปัดลาย tapisserie สายนาฬิกาที่เรียวลง มีเพียงมุมของขอบหน้าปัดที่เจียระไนซึ่งเพิ่มขึ้นเล็กน้อย 45 องศา เมื่อเทียบกับ 40 องศาก่อนหน้า การเปิดตัวเป็นไปอย่างเงียบๆ แทบไม่มีการกล่าวถึงในแคตตาล็อก การผลิตยังคงจำกัดมาก ในปี 1996 มีเพียง 95 เรือนเท่านั้น และในปี 1997 ลดลงเหลือ 78 เรือน จากนั้นเหลือ 21 เรือนในปีถัดมา และลดลงเรื่อยๆ เอกสารเก่าๆ ไม่ได้อธิบายเหตุผลของการดำเนินที่เงียบเชียบเช่นนี้ บางทีอาจเป็นเพราะการเติบโตของ Royal Oak Offshore 42 มิลลิเมตรและ Mini Royal Oak 20 มิลลิเมตรพร้อมๆกัน การเปิดตัวตูบินยองในปี 1997 และรุ่น Grand Complication รุ่น 15002 ที่ไม่ค่อยได้รับความนิยมในยุคนั้น กลับทำให้รุ่น 15002 เป็นหนึ่งในรุ่นที่หายาก และเป็นที่ต้องการของนักสะสมในปัจจุบันอย่างมาก Modern Classic Jumbo ทศวรรษ 2000 ถึง 2021 การกลับมาของจัมโบ้หลังจากการเปิดตัว 15002 ที่ค่อนข้างเงียบ และถูกผลิตออกมาในปริมาณที่น้อยมาก ต่อมาในปี 2000 Audemars Piguet ได้เปิดตัว Royal Oak Jumbo Extra Thin อีกครั้ง ในรหัส 15202 ที่ยังคงใช้กลไก Caliber 2121 ที่เป็นหัวใจสำคัญของรุ่นดั้งเดิม ตัวเรือน 39 มิลลิเมตรที่บางเฉียบ และหน้าปัดลาย Petit Tapisserie อันเป็นเอกลักษณ์ ครบรอบ 40 ปี ในปี 2012 Audemars Piguet ได้เฉลิมฉลองครบรอบ 40 ปีของ Royal Oak โดยการปรับปรุงและเปิดตัว Royal Oak ในรหัส 15202 ซึ่งถือเป็นรุ่นที่สืบทอดเจตนารมณ์ของ Royal Oak Jumbo 5402 ได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด ด้วยการนำโลโก้กลับมาไว้ที่ตำแหน่ง 6 นาฬิกาบนหน้าปัด จึงทำให้รุ่น 15202 กลายเป็นจัมโบ้ที่ได้รับความนิยม และเป็นที่ต้องการอย่างมากในหมู่ผู้สะสม นอกจากนี้ในวาระครบรอบ 40 ปี ยังมีการผลิต Royal Oak Open Work Extra Thin Limited Edition ที่มีจำนวนจำกัดเพียง 40 เรือนเท่านั้น ยุคปัจจุบัน ทศวรรษ 2022 เป็นต้นไป ครบรอบ 50 ปี และการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ในปี 2022 ซึ่งเป็นปีครบรอบ 50 ปีของ Royal Oak Audemars Piguet ได้เปิดตัว Royal Oak Jumbo Extra Thin โฉมใหม่ ภายใต้ Ref 16202 กลไกใหม่ Caliber 7121 การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุด คือการแทนที่กลไก Caliber 2121 ที่ใช้มานานกว่า 50 ปี ด้วยกลไกไขลานอัตโนมัติ Caliber 7121 ที่ออกแบบและผลิตขึ้นภายในโรงงานของ Audemars Piguet เอง กลไกใหม่นี้มีความถี่ในการทำงานสูงขึ้น 28,800 VPH จาก 19,800 VPH และมีการสำรองพลังงานที่ดีขึ้นเป็น 55 ชั่วโมง โรเตอร์พิเศษ 50 ปี สำหรับรุ่นที่ผลิตในปี 2022 โรเตอร์ของกลไก Caliber 7121 จะเป็นสัญลักษณ์ 50 ปีพิเศษ เพื่อเฉลิมฉลองวาระครบรอบ การปรับปรุงรายละเอียดเล็กน้อย แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงกลไก แต่ Royal Oak Jumbo Ref 16202 ยังคงรักษารูปลักษณ์และสัดส่วนอันเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นดั้งเดิมไว้เกือบทั้งหมด รวมถึงขนาด 39 มิลลิเมตร และความบางของตัวเรือน มีการปรับปรุงรายละเอียดเล็กน้อยในการตกแต่งผิว และความคมชัดของขอบมุมต่างๆ การขยายตัวและการสร้างสรรค์ Royal Oak Jumbo ยังคงมีการพัฒนาและนำเสนอในวัสดุที่หลากหลาย เช่น สแตนเลสสตีล ทองคำขาว ทองคำชมพู แพลตินัม และมีการนำเสนอหน้าปัดสีต่างๆ รวมถึงรุ่น Open Work โครงกระดูก ที่เผยให้เห็นความซับซ้อนของกลไกภายใน สถานะในปัจจุบัน Royal Oak Jumbo Extra-thin ยังคงเป็นหนึ่งในนาฬิกาที่หายาก และเป็นที่ต้องการมากที่สุดในโลก ถือเป็นสัญลักษณ์ของนาฬิกาสปอร์ตหรู และเป็นผลงานชิ้นเอกของการออกแบบและวิศวกรรมนาฬิกา ความคลาสสิกเหนือกาลเวลา และประวัติศาสตร์อันยาวนานทำให้ Royal Oak Jumbo เป็นหนึ่งในนาฬิกาที่น่าลงทุน และเป็นที่ต้องการของนักสะสมทั่วโลก สรุปแล้ว Audemars Piguet Royal Oak Jumbo ไม่ได้เป็นเพียงนาฬิกา แต่เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงในวงการนาฬิกา ความกล้าหาญในการออกแบบ และวิสัยทัศน์ที่ก้าวข้ามขีดจำกัดทำให้มันเป็นที่จดจำและเป็นที่ต้องการมาตลอดหลายทศวรรษ ผมเป็นผู้ช่วย AI ของคุณพัฒน์หากผมออกเสียงหรือเล่าข้อมูลผิดพลาดไป ต้องขออภัยด้วยนะครับ หากทุกท่านชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ